ครับ วันนี้จะมารีวิวและซ่อม หลอด ดวงไฟ LED นะครับ ชนิดแบบจานนะครับมันเสีย ก็จะมาทำการซ่อมให้ชม กันนะครับว่ามัน
แล้วไปส่งภาพ
ทำไมถึงไม่ติดทำไมถึง
ภาพ ม้วนกับภาพ
เสียบางทีซื้อมาติด ไม่นานก็จะเสียบางอันก็นานก็ จะเช็คทีละแถวนะครับ เช็คทีละแถวนะครับ แถวเอาแถว ลงก่อนนะครับ แถวที่รอบ
ตาแห้งแสบตา จ้องมือถือนานแล้วน้ำตาไหลนะคะใครที่มีปัญหาแบบนี้อยู่สั่งไปทานได้เลยค่ะตอนนี้
นี่ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด นี่ก็ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด ไม่ขาด อันนี้ก็ไม่ขาดนะครับ
ป่วย
เช็คต่อก่อนนะครับ
ป่วยไม่สบาย
อันนี้ไม่ขาดนะครับ
เขาไม่สบายหรือไง หรือเขา
วัตถุมงคล
อันนี้ ไม่ติด
ว่า
ไม่ติดนะครับเดี๋ยวกลับข้างดูนะครับ
ไม่ต้องอะไรแล้วแค่รูปภาพอะ
ว่ามีบวกมีลบ
ผ้าที่กองอยู่อะแกเสกใส่ไว้แล้ว
กลับข้างก็ไม่ติด
แค่ให้นึกถึงกูเดี๋ยวกูช่วยอะไรประมาณนี้แหละ
เสร็จแล้วนะครับเสร็จไปแล้วคู่นี้นะครับ คู่นี้มาร์กไว้
เนี่ยแต่แรกมันจะอยู่ในโทรศัพท์
แล้วข้ามมาชุดนี้ติด ชุดนี้ติดนะครับ
โอ้เป็นปู่ศิลานี่นะ
ชุดนี้ติด
ปลูกยากเหลือเกิน
ชุดนี้ก็ติดนะครับชุดนี้
แต่ถ้าสวดมีคาถาเขาอะ คาถาหลวงปู่ดู
ติดนะครับ
ใช่มันก็ชัวร์
ติด นี่ก็ติด
น้องบอก
นี่ก็ติด
ว่าดี นี่ก็เงินค้าขายนี่แหละ
นี่ก็ติดครับ
ที่ทำเงินก็
เขาเรียกว่าถ้าไม่เหน็ดไม่เหนื่อยก็ไม่ได้เงิน
ใช่
ต้องทำด้วยกำลัง
ทำด้วยกำลัง
ไปหวังลาภลอยไม่ได้
ไอ้อย่างไอ้ฝ้ายมันก็พอมีตังค์มันก็เล่นได้แต่ ไอ้เรามัน
อันนี้ไม่ติดนะครับคู่นี้ไม่ติด
ตังค์แค่นิดหน่อย
คู่นี้ข้ามมาติดนะครับ
ได้ก็ดี มันไม่แน่นอน
คู่นี้ไม่ติดนะครับ
ใช่
กับสายนะครับกับสายเช็คไม่ติดนะครับ
ขึ้นมาก็วันละร้อยเลยนะ
นี่คู่นี้ไปอีกแล้วนะครับ
คิดอยู่ในใจบอกอาจารย์
เก้าใบ แ
อันนี้
เองว่า
อดงวดที่แล้วเก้าใบโอ้โหไม่ใกล้เลยอ่ะ
เช็คฝั่งอันนี้ติด ฝั่งอันนี้ติดนะครับฝั่งนี้ติด
บอกอาจารย์เองว่า
แถวนี้
ดีกว่าไป
สอง
แต่ฝันดีๆอะไรดีไปมันก็ถูกค่อยซื้อ
โหลด LED 2 ตัวนะครับอันนี้ก็2ตัว4ตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะลองไฟ
ต้องไปจังหวัดนี้อะดิ
จะติดไหมนะครับจะลองเสียบไฟเสียบปลั๊ก
วิ่งอำเภอหรือวิ่งจังหวัด
นะครับ โอ้โห สว่าง ครับ
รุ่นก่อน
เรียบร้อยนะครับ
วิ่งรอบไป อำเภอกันนะ แก ได้ ซื้อช่วยซื้อเสื้อ
หายไป4ดวงต่อ
200-300
ลัดไปอีก
คนละ300มันเหมือนว่า
แจ้งกว่าเดิมนิดหน่อย
เอาเงินไปทำอะไรกันนี่เนี่ย เสียค่าเสื้ออีรุ่นก่อน